นิกกี้ยังไงเมื่อเรียกเด็กเอ็นมาที่ห้องแจ่มเลยมีพีคตอนจบซะงั้น
มานครนายกก็เรียกเด็กมา ชีวิตเรามีความสุขจริงๆหนูปกติหนูงานเยอะไหมจ๊ะ
อืม พอพอมีแต่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกตอนนี้ไม่ค่อย ก็กลัวน้ำ
ออกคนน้ำท่วม
กลัวน้ำท่วม
แล้ว วันนี้หนูมาเจอพี่เนี่ยหนูดีใจไหมจ๊ะเนี่ย
<laughs> ดีใจค่ะ
ดีใจไหมจ๊ะ
ดีใจค่ะ
แล้วหนูจะอยู่กับพี่กี่ชั่วโมงดีวันนี้ กี่ชั่วโมงดีจ๊ะ หนูอยากอยู่กี่ชั่วโมงจ๊ะ
แล้วแต่ สองชั่วโมงก็ได้
สอง สองพอไหม
<laughs> แล้วแต่เดีย
พอไหมจ๊ะ เอาละได้เวลาเจอหน้าน้องเขาแล้ว นี่ น้องชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ชมนึกค่ะ
น้องสมนึก
ค่ะ
น้องสมนึกอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
หกสิบเจ็ด
หกเจ็ดก็เกิดสองสี่เก้าแปดหรือเปล่าจ๊ะใช่ไหมจ๊ะ
ห้าร้อยค่ะ
อ๋อห้าร้อยห้าร้อยก็รุ่นน้องพ่อพี่นิดเดียวเอง
เออ เออ
รุ่นน้องพ่อพี่ แล้วน้องสมนึกมีแฟนหรือยังจ๊ะเนี่ย
<laughs> ยังยัง
อุ้ยเดี๋ยวพ่อพี่จะออกมาแล้ว เอาล่ะ ชอบผู้ชายแบบไหนจ๊ะ
โอ้ย
แกล้งแม่ขอโทษครับแม่ แกล้งแม่
โอเคครับ
หนูจ๋าแล้วนี่ปากแดงทาลิปเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะมาค่ะพี่
โอ้ยโอ้ยมาร์ค
เพราะเหงาคิดถึงสาวเปียโนแหละ ต้องอยู่ถ่ายหนังอีกสี่วัน เลยโพสต์โมเมนต์แบบนี้